กระทรวงพม.ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วย การจัดงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนาโดยนำเสนอให้เห็นถึงการดำเนินงานของกระทรวงพม.ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายวิกฤตประชากรโดยการเสริมพลังวัยทำงานให้สามารถตั้งตัวเพิ่มคุณภาพเยาวชนสร้างพลังผู้สูงอายุและเพิ่มโอกาสคนพิการ
วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติได้จัดงานวันสตรีไทยนะครับเป็นการยกย่องและก็เชิดชูสตรีที่ทำคุณงามความดีทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนและก็เป็นจิตอาสาที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งประกอบด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆที่กรมกิจการสตรีไปส่งเสริมนะครับตลอดจน มูลนิธิสายใจไทย นะครับ ร้าน Golden Place นะครับมาร่วมออกนิทรรศการ เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
งานวันสตรีไทยประจำปี 2567 มีการแสดงนิทรรศการที่น่าสนใจ ทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นิทรรศการและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการประวัติผลงานของสตรีไทยดีเด่น และนิทรรศการผลการดำเนินงานของกระทรวงพม.